ศีลข้อมุสาวาทาไม่ได้หมายถึงการพูดปดเท่านั้น แต่ควบคุมวจีกรรมที่ต้องละเว้น 4 ประการได้แก่ ข้อที่ 1 ไม่พูดเท็จ มุสาวาทา การกล่าวสิ่งที่ไม่เป็นความจริง โดยเจตนาให้ผู้อื่นหลงเชื่อ ข้อที่ 2 ไม่พูดส่อเสียด ปิสุณาวาจา การพูดเพื่อยุยงให้บุคคลแตกแยกกัน ทำลายความสัมพันธ์ของผู้อื่น ข้อที่ 3 ไม่พูดคำหยาบ ผรุสวาจา การใช้คำพูดที่หยาบคาย ก้าวร้าว รุนแรง ไม่สุภาพ ทำให้ผู้ฟังเกิดความไม่พอใจ ข้อที่ 4 ไม่พูดเพ้อเจ้อ สัมผัสปาปะ การพูดจาไร้สาระ ไม่มีประโยชน์ พูดมาก พูดเรื่องไม่เป็นเรื่อง ดังนั้นการด่าทอผู้อื่นด้วยคำหยาบคาย จึงถือว่าเป็นการผิดศีลข้อ ผรุสวาจา ซึ่งเป็นหนึ่งในวจีกรรม 4 ประการ